ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดี FC ชาว 1Y1 Channel ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจมาทำคลิปครั้งแรกนะฮะที่เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาถอดพระในคอที่ใช้อยู่ให้ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันก็เป็นพระที่ผมใช้มาจะว่าปีนี้ก็ว่าได้ครับ ติดคอผมอยู่ก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าองค์นะครับ ที่ติดกัน ก็จะเป็นองค์ที่หนึ่งนะฮะ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเขาเรียกว่า พระมเหศวรนะครับ องค์นี้ก็ใช้มาค่อนข้างนานนะครับผม มเหศวรนะครับ พระมเหศวร องค์นี้เป็นพระของคนเกิดวันจันทร์นะครับผม มีเสน่ห์แต่ขาดบารมี ก็ห้อยองค์นี้อยู่เป็นองค์ประธานนะครับ ถัดมาอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าพระของหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับ เป็นพระเกจิรุ่นเดียวกับหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้เป็นจอบนะครับผม หลวงพ่อเงินนะครับผม หลวงพ่อเงิน เงินนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่นี่ฮะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กนะฮะ จอบหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่สุขนะครับผม หลวงปู่สุข ชัดไหมฮะ หลวงปู่สุขนะครับผม ก็หลวงปู่สุขนะครับผม สะพานมณฑลนะครับ แล้วก็อันสุดท้าย ก็นี่นะครับ จะเป็น อันนี้เป็นเครื่องรางทางเหนือ เขาเรียกว่าเป๊กนะครับ เป๊กก็เป็นคล้ายๆกับแร่นะครับ ที่คนทางเหนือเขาห้อยกัน ก็จะเน้นเรื่องอยู่ยงคงกระพันนะครับ ผมก็จะมีอยู่ห้า ห้อยพระเขาให้แขวน 135 ก็เลยแขวนเป็นห้าอย่างนะครับ นี่นะ ห้าอันนะ นี่คือพระที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเริ่มกันใหม่ตรงนี้ ดูอีกทีนะครับ อันนี้เป็นมเหศวรนะครับ พระมเหศวร ไม่โฟกัสเลย ขยายไปเห็นนะ อันนี้หลวงพ่ออิ่ม หลวงปู่อิ่มนะครับ หลวงปู่อิ่ม อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะครับ แล้วก็เป็นเป๊กของภาคเหนือนะครับ องค์นี้ประวัติดีนะครับ <laughs> แต่คือตัวมาเยอะนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือคลิปแรกของปี ตั้งใจจะทำแบบให้เห็นหน้าเห็นตากันนะ เป็นพระในคอเองนะครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามช่อง 1Y1 มาทุกครั้งนะครับผม ขอบคุณครับผม